ด่านใหญ่เลยบ่หมายถึงว่าคนต่างชาตินี่ข้ามไปได้บ่แบบเป็นด่านแบบจ้ำพาสปอร์ตบ่หรือว่าด่านประเภทนี้ซื่อๆเว้าง่ายๆว่าเฮาเฮาอ่าสื่อสารกับกับแม่เราบางครั้งก็ตะดางเนาะแม่เนาะ
เออตะดัง
บางครั้งก็ บางคำน่ะแม่ก็บ่จักที่ว่าเฮาถามออกไปว่า คือเลยไปหันกับบ้านตะเลีย
อ่าบ้านตะเลีย
โอ้
บ้านตะเลียบ้านแสนใต้แสนเหนือ
อืมอันเฮามาแต่ตาสะแลนเหนือ
อ่า
อันนี้บ้านหากสิไปทางนี้เฮาสิออกไปทางบ้านดง แล้วก็เข้าเซโปนแล้วก็เข้าไปวิระอ่ามื้ออื่นเช้าเฮาก็สิกลับสวรรณเขตเนาะเมื่อสวรรณเขต บ้านตาสะแลนเหนือเบิ่งเบิ่งต้นกาแฟนะเบิ่งหมากกาแฟอาโธ่สุดยอดเลยบรรยากาศบ้านตาสะแลนเหนือตอนแรกเฮาขับรถมาเฮาเห็นดอกไม้ขาวๆนี่เฮียอยู่ตามพื้นนี่เฮามาดอกหยังเฮาว่ามาถามเพิ่นเพิ่นว่าต้นต้นกาแฟไงอันนี้เฮามันเป็นดอกได้นี่เนี่ยมันสิติดหมากใหม่บ่
แม่น
โอ้เบิ่งเบิ่งนะหอมหอมดินอยู่ใต้ต้นมันนี่อู้ยหอมมะลิบ้านตาสะแลนตาสะแลนเหนือนี่ส่วนมากเพิ่นเฮ็ดเอ่อเขาให้เนาะน่ายเนาะ
ทั้งไร่ในนานี่
เทิงไห้เทิงหน้ามีหน้าพร้อม
มีนาแซง
โอ้เทิงไห้เทิงหน้าแซงเด้อเพิ่นว่า
แม่น
โอ้บรรยากาศหมู่บ้านนี่เนี่ย
ปลูกกาแฟปลูกยางโบงแล้วก็มันต้นน้ำ
ยางโบงพร้อม
ยางโบงพร้อม
ยางโบงแล้วก็มันต้นน้ำโอ้เศรษฐกิจก็ถือว่าโอเคแถวนี้เนาะ
โอเค
โอ้เนาะส่วนมากแถวนี้นี่สิมีแต่บ่าวจอยแล้วเรามาถ่ายดู
เฮ้
<laughs> จอยชนบทลาวเรามาถูถ่ายดูแถวนี้
แม่นกับสีหอม
กับสีหอมชนบทลาวเนาะ
แม่นเสี่ยวสีหอมเสี่ยวคน
สี เอ้าแม่นบ่
แม่น
สีหอมเราเป็นคุณครูได้
แม่น
เราสอนอยู่เสีย
เราสอนอยู่บ้านนา
บ้านหน้าอยู่จุดซุ้มละโก
บ่จุดซุ่มเจียงตูบพู้น
โอ้อยู่เจียงตูบโอ้แสดงมาไปทางผุ่นไก่กลัว
แม่น
ไปทางอันทางแววิระนะแล้วก็ขึ้นมาพี่โอ้สีหอมเป็นหมู่เจ้า
แม่น ถามเขาบังเป็นเสี่ยวกันแต่เก่าแล้วอยู่บ้านอันนี้บ้านละโกนี่แหละ
โอ้สีหอมก็มาดูมันบ่บ้านนี่
แม่น
เพราะว่าสีหอมเนี่ยเขาไปน้ำเล่าเขาเคยไปเลาะน้ำเล่าไปเลาะบ้านไม้พระบางน้ำเล่า
แม่น
สีหอม
แต่เก่าเราอยู่ละโกนี่หลายปี
โอ้
สาวกว่าปีเราเอาเมียอยู่นี่
โอ้สีหอมชนบทลาวนะคือเป็นเป็นเซียวกับเจ้า
แม่น
โอ้เฮามามาเห็นเซียวเจ้าแล้วเด้อบ่าวสีหอมเว้ยลูกพี่ได้สีหอมนี่คือเอิ้นเล่าหัวหน้าเนาะ
พูดนำกันนั่นแหละ
เป็นคู่นำกันเนาะเบิ่งครับบ้านตาดสะแลนเหนือเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศนี่เห็นบ่ตาดสะแลนเหนือมื้อนี้มาเห็นเพิ่นแบบคือเพิ่นคือร่วมตัวกันดีแท้เด็กน้อยนี่มานั่งเล่นนี่เห็นบ่นี่ดีเลยเด็กน้อยแถวนี้ก็ยังบ่ทันชินกล่องเนาะส่วนมากแต่ว่าสีหอมเราเขามาดูได้แถวนี้บ้านบ้านตาดสะแลนเหนือเนาะแถวนี้เนาะบ้านตาดสะแลนเหนืออ่าเฮาถามเพิ่นว่าแต่เก่านี่เพิ่นแถวนี้เพิ่นตำข้าวแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ตำข้าวแล้วเพราะว่าเพิ่นมีไฟฟ้าเพิ่นก็เลยใส่ใส่เครื่องสีข้าวน้อยสีเอาเนาะแม่เนาะเพิ่นใส่เครื่องสีข้าวสีเนาะแม่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ได้ชีกิได้
โอ้ยังตำเอาอยู่บ่ยังมีตำอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
เออ
โอ้ ยังมีตำอยู่เนาะ
ตามมีห้องชีคุณนายมี
สำหรับคนที่บ่มีโรงสีก็ตำเอา แม่ก็ยังตำอยู่บ่
ตาม
โอ้ตำตำจักโมงยามแลงยามเช้าบ่
เออแต่แรงแต่เช้าแล้วตาม
อืมเฮานึกว่าแถวนี้น่ะเพิ่นบ่ตำแล้วยังตำอยู่เนาะ
ก็จะบ้นปลาก่อนเออเอาปลาเอาจะบ้นเอาไฟฟ้าจะก็ไม่จ้างเอาทีเยอะ
โอ้บ่มีเงินจ้าง
เออมีเงินจ้าง
บ่มีเงินบ่มีเงินจ้างสี
เออมีเงินจ้าง
เป้าละเท่าใดเพิ่นคิด
สิบพันบื้นสิบห้าบื้นน่ะ
โอ
เออ้ ตามแต่เป่าใหญ่เป่าน้อยเออ
เป้าใหญ่เป้าน้อย โอ้
<laughs>
ตอนแรกเฮา
มาบ่มีเจอเฮาตาม
บ่มีเฮาก็จำเป็นต้องตำเอาเพราะว่าเฮาก็ตั้งตำมาแต่ดั้งแต่เดิมอยู่แล้วเนาะแม่เนาะโอ้พากันนั่งซุ่มแซวหยังนี่เนาะนี่เนาะ
เออ เออ <laughs>
คือมันแถวนี้มันเย็นเนาะแม่เนาะเบิ่งร้านหน่อยเอาร้านหน่อยแสดงว่าลูกนี่ไป
เออ เอ อล้าน ล้าน
ไปเกี่ยวเขาไปหูดเขาบ่
เออ
มันก็เลยเอาร้านอยู่เพื่อนโอ้ขอบใจเด้อแม่เด้อ
<laughs> เออ
เห็นบ่นี่แม่แล้วนางสูบกอกเด้อมาคากแท้กอกเด้อแม่นะเห็นบ่
ย
<laughs> อันนี้มันยังแม่
เออ
โอ้เราอย่าเราตกใจเยอะแล้วว่ะ ใส่ยาสูบสูบเลยบ่ใส่ยาเส้นบ่แม่
อืม
อืมใส่ยาเส้นกอกเด้อเรามาขากแต่เฮ็ดเองบ่ให้ซื้อเอากอกเด้อนะ ซื้อเอาแน่เนาะ
เองอ่ะชูบอ่ะ
โอ้เอาใหม่ต่อเอาเนาะโอ
มี เงิน้ชื่อหรือว่า
อันพาพาเคียนหัวนี่เพิ่นเอิ้นชนเผ่าหยังนี่
อ่าฮะ
เอิ้นเพิ่นเอิ้นเผ่าหยังเพิ่นเอาผ้าเคียนหัวนี่นี่
อ่าเพร
แพร่
เออเพรให้ดอกเลยอันคือเพร้
โอ โอ้เคียนหัวแต่ว่าอัน
เออ
เอาผ้าแพร่เคียนหัวเนาะมึงเนี่ย เบิ่งแล้วมันก็เป็นเอกลักษณ์ดีแน่เนาะแต่ว่าชนเผ่านี่เฮาเอ่อ
โอ้ชอบเขา
เว้าง่ายๆว่าเฮาเฮาอ่าสื่อสารกับกับแม่เราบางครั้งก็ตะดางเนาะแม่เนาะ
เออตะดัง
บางครั้งก็บางคำน่ะแม่ก็บ่จักที่ว่าเฮาถามออกไปว่าถามแปลว่าหยังแม่เราก็สิตอบว่าเฮาถามว่าเคียนหัวน่ะเพิ่นเป็นชนเผ่าหยังแม่เราก็เราว่าผ้าแพรเราว่าก็ก็แพรแต่ว่าเฮาหัก
เออเพร
เอ่อ สื่อสารกับแม่เรากับบางคำแม่ก็ก็ฮู้เฮาบางคำเฮาก็บ่ฮู้แม่คือกันเนาะ อ
เออื
มบรรยากาศบ้านตาดสแลนเหนือเนาะแม่เนาะ
เออ
มาตาดสแลนเหนือ มีสามตาดสแลน
ตัดแลนที่
สอง อันนี้ตาดสแลนใต้ อันนี้เสือ
เออ เออ
โอ้มันมันไก่เวียดนามเนาะอากาศมันเย็นเนาะแม่เนาะ
เออ
ขอบใจเด้อ
เออ
มึงแน่เนี่ยนะ หมากตะกบไปกินได้เหรอ แอมอยู่บ่เฮ้ยฮะ แอมบ่
เอ้ แลนจ้า
แอม แอมแอมลือบ่ แอมลืออาจารย์หมากตะกบ นั่งเล่นอยู่ต้นหมากตะกบคือบ้านเฮาเลย อู้อากาศเย็นเฮามาเนี่ยเห็นเพิ่นนั่งซุ่มแซวกันเต็มสองข้างทางเลยเด้อเมื่อกี้นี่เพิ่นกำลังแยกย้ายกันได้นี่เห็นบ่ นี่ โอ้บรรยากาศเนาะ บ้านนี่เพิ่นเศรษฐกิจดีได้บ้านนี่เพิ่นสิปลูกเบิ่งต้นกาแฟนะ ต้นกาแฟเนี่ยอยู่ในหน้าบ้านนี่ เพิ่นตากแดดขายโลละร้อยได้นี่ เห็นบ่ ต้นกาแฟเห็นบ่ อัน โอ้ ต้นกาแฟ เบิ่งทุกคนเฮามาฮอดอ่าบ้านตาดสแลนตาดสแลนใต้เนาะอันนี้เนาะ อ่าขึ้นไปที่เฮาคุยกับชาวบ้านเพิ่นน่ะคือตาดสแลนเหนือเนาะอันนี้ตาดสแลนใต้ใต้ครับบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นก็สิประมาณนี้บรรยากาศแถวนี้นี่รู้สึกว่าอากาศมันมันสิเย็นเนาะอากาศมันเย็นเพราะมันมันใกล้กับเวียดนามแล้วก็แถวนี้นะเพิ่นปลูกกาแฟและต้นกาแฟเพิ่นนี่งามงามเลยทุกคนเลยต้นกาแฟเพิ่นน่ะต้นสูงๆดอกสีขาวเต็มต้นเลยช่วงนี้เนาะเฮามาถึงช่วงที่ดอกมันออกพอดีเนาะครับเพิ่นเก็บกาแฟนี่ตากเนาะตากแถวนี้เนาะอันนี้เขาเอิ้นบ้านอ่าตาสแลนใต้ตาสแลนใต้เนาะแถวนี้เนาะแม่นบ่หมอน้อย แม่นบ่ ฮะ <laughs> พากันหัวอักๆเลย โอ้ตาสแลนเนาะ อืมแถวนี้นี่อากาศเย็นครับยามหนาวนี่คือสิสะแงะอย่างไงเนาะคือสิหนาวอย่างไง โอ้ มาแต่เอาน้ำกินบ่ โอ้มาแต่เอาน้ำกินนะเห็นบ่ หาบน้ำกิน โอ้บรรยากาศดี ถือใจถือใจหมอหน่อยหัวยังไงเลย โอ้น้ำกินแถวนี้สงสัยเพิ่นไปตักเอาเอาน้ำหัวน้ำห้วยเนาะส่วนมากเพิ่นเอาน้ำห้วยได้แถวนี้เนาะ น้ำห้วยมากินเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ โอ้แล้วเก็บขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเรียบร้อย อันนี้น่าสิเป็นเฮือนเฮือนใหญ่เนาะอันนี้น่าสิเป็นเป็นเหล้าเพิ่นหรือว่าอันนี้ก็จะเป็นครัวเนาะทุกคนเนาะ ครัวเนาะ โอ้ แถวไปแถวนี่นะเพิ่นก็ยังเก็บฟืนไว้ตารางเฮือน คือกันเนาะเอาไว้หุงหาอาหารเนาะยามมื้อแลงเนาะทุกคนเนาะยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเนาะ โอเคครับเฮาสิเดินทางต่อไปอ่าบ้านบ้านตะเลียเนาะจักแมนบ่แมนเนาะย่านเอิ้นบ้านตะเลียบ่ต่อไปนะ แม่นบ่ บ้านหยังเกาะ ตะลีน ตะเลีย ตะตะเลีย เอิ้นยาก
ทางแหว
<laughs> บ้านตะเลียตะเลียหยังเกาะ
บ้านตรี
ตะเลียซื่อๆนี่ เอ่อถัดไปเป็นบ้านตะเลีย จุดซุ้มละโกเขตเมืองเซโปนเนาะก็คือเขาต่อไปนี่มันเป็นเวียดนามบ่
ต่อไปเป็น
อ่าเป็นเป็นด่านสากลบ่หรือว่าด่านแนวใด
ด้าน
ด้านด้านลาวพี่ด้านลาวกับพี่
ด่านลาวกับเวียดแต่เป็นด่านใหญ่เลยบ่ หมายถึงว่า คนต่างชาตินี่ข้ามไปได้บ่แบบเป็นด่านแบบจ้ำพาสปอร์ตบ่หรือว่าด่านประเพณีซื่อๆ
โอ้
ต้องมีใบ
จากว่าวเลยลูก
โอ
รถ
เอ้ย้
เราบ่จักเว้าจักบ่จักสิตอบกันเนาะ ภาษาต่างกันนิดนิดนึงเนาะแม่เนาะ
เออคนก็คือกันนั่นแหละ
อืมแต่ว่าเว้าต่างภาษาเนาะ ก็คือเฮาถามเราว่าเป็นด่านสากลบ่เออเราก็ตอบบ่ได้แต่ว่าหากเป็นด่าน ลาวเวียดเนาะ มันเป็นด่าน น่าสิเป็นด่านประเพณีบ่เฮาก็บ่เคยไป
ตามภาษา ใช่ เนี่ยดีอะไร
อืม
ผู้หญิงนะบ่ฮู้
โอ้ บ่ฮู้เนาะแม่เนาะ โอ้เฮามาแวะซื้อน้ำน้ำเรากินน้ำแล้วก็ถามซื้อบ้านบ้านตะเรีย ตะเรีย แม่นบ่
แม่น
แม่นอยู่บ่
แม่น
สำเนียงสำเนียงต่างกันเนาะ โอ้บ้านตะเลีย เดี๋ยวเฮาเฮานั่น บอกไงว่าเฮานั่นสิไป สิไปเอ่อวิระเนาะเฮาสิไปวิระบุรีแต่เฮาหักหากสิไปทางนี้เฮาสิออกไปทางบ้านดงแล้วก็เข้าเซโปนแล้วก็เข้าไปวิระ อ่ามื้ออื่นเช้าเฮาก็สิกลับสวรรณเขตเนาะเมื่อสวรรณเขต เฮามาฮอดนี่ได้จังไดเนาะใกล้อีหลีได้หม่องนี้ก็คือถ้าเลยไปจักหน่อยก็สิเป็นชายแดนเวียดนามก็สิประมาณหลายบ้านเติบแล้วจังสิฮอดชายแดนเวียดนามเนาะทุกคนเนาะเฮาก็สิเดินทางไปชมบรรยากาศบ้านตะเลียเนาะเพราะว่าบรรยากาศยามแลงนี่แสงแดดมันกำลังลงเห็นบ่ทุกคน แสงแดดมันกำลังลงแล้วมันถ่ายบรรยากาศหมู่บ้านแบบเขตชนบทน่ะมันสิมันสิงามเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นก็งามนํเนาะโอเคครับเดินทางต่อครับทุกคนครับ บรรยากาศ บ้านเขตชนบท เบิ่งผู้สาวเพิ่นมาแต่แต่ไฮ่แต่สวนนั่นน่ะ ป๊าบ มาแต่ไฮ่แต่สวน อันนี้บ้านบ้านตาดสะแลนได้ทุกคนตาดสะแลนเอ่อตาดสะแลนใต้เนาะนี่เพิ่นสิเฮ็ดหน้า หน้าอันนี้กันนะนี่เพิ่นสิเฮ็ดหน้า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 แซงเนาะ นี่เพิ่นตากข้าวไว้เต็มเลย ป๊าบทุกคนเฮาสิชมบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นว่าบ้านบ้านตาดสะแลนตาดสะแลนใต้เนาะ เป็นบ้านตาดสะแลนใต้เนาะแม่เนาะอืมตาดสะแลนใต้เพิ่นว่า นี่ครับบรรยากาศหมู่บ้านประมาณนี้เลย โอ้ไม่ฟื้นร้ายแท้นี่ โอ้อากาศเย็นเมืองหมู่บ้านเพิ่นน่ะเป็นตาเป็นตาบ่ฮ้อนเนาะยามมื้อเว้นก็ได้เนาะบ้านตาดสะแลน โอ้หมอลำนั่นน่ะบ้านตาดสะแลนโอ้แถวนี้เพิ่นยังตำข้าวอยู่เนาะนี่โคก ยังเห็นสากทิ่มละเงงละเงงอยู่ข้างเฮือนอยู่นี่เนาะ โอ้ อันนี้ก็ยังเป็นเขตบ้านตาดสะแลนอยู่เนาะโอ้เพิ่นยังตำข้าวอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เพิ่นตำจักโมงตำข้าวนี่ ตอนตอนตอนเช้าบ่โอ้ตอนเช้าตอนแลงเนาะ โอ้โอ้แถวนี้มีเน็ตเนาะเพิ่นเล่นเล่นโทรศัพท์ได้เนาะมีสัญญาณเนาะ ครับเบิ่งแน่นี่ทุกคนบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นอ่ามันเป็นวิถีชีวิตเนาะ ยามมื้อแลงอัน อ่าเพิ่นก็สิมีหุงหาอาหารเห็นบ่เพิ่นสิดังไฟเฮือนครัวเพิ่นนี่สิแยกออกมาแยกออกมาแล้วทุกคนเห็นบ่นี่ เฮือนครัวเพิ่นนี่สิแยกออกมาแยกออกมาจากตัวบ้านเห็นบ่ แล้วก็ลังอ่านึ่งข้าว กำลังหนึ่งข้าวกินเนาะเห็นบ่ น้ำมันแรงนี่บรรยากาศแบบนี้ โอ้ แถวนี้นี่แม่แม่น้ำร้ายเพิ่นก็เลยมีม่องเนาะมีม่องมีคายเอาไว้ใส่ปลาเนาะเห็นบ่ทุกคน โอ้ นี่แหละครับ เพิ่นตากข้าวได้ช่วงนี้ตากข้าวนี่ ผลผลิตเพิ่นออกเนาะฤดูกาลนี่ก็คือเก็บข้าวเก็บน้ำเนาะโอ้บ้านตาสแลนใต้ได้ทุกคน นี่นี่เรากำลังตากข้าวแล้วกำลังเก็บข้าว เห็นบ่ ข้าวที่เฮาเอามาตากนี่ คือเฮาเฮาปั่นเอาบ่เฮาตีเอา
ปั่นเอา
โอ้เฮาปั่นเอาเองบ่
บ่จ้างจากเขา
โอ้จ้างโอ้จ้างจักปั่น
โดย
ก็เลยจำเป็นต้องเฮาก็ยังงงอยู่ห้วยแถวนี้เพิ่นต้อง ตัดเกี่ยวแล้วก็เพิ่นก็แห้งก็เพิ่นจังมาไว้อันนี้มันมันบ่แห้งก็เอามาตากเอาเนาะ โอ้นี่ครับวิถีชีวิตเพิ่นก็ดีเนาะประเทศหน้าปีหนึ่งสองเทื่อเนาะอ้ายเนาะ โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เขาก็ มีแต่เบิ่งเขาสิเม็ดเบิ่งเม็ดเขาเพิ่นเด้องามบ่เม็ดเขาเพิ่น โอ้เม็ดเขางามอยู่ได้นี่ ยาวงามอยู่ได้นี่ อ๋อเฮาบ่ได้ขายเนาะเฮาไว้กินเนาะเนาะพ่อเนาะโอ้
ตายมันจะกิน
มีแต่กินเนาะโอ้ บ้านนี้บ้านนี้คือตาดสะแลนตาดสะแลนใต้ ก็คือเลยไปหันกับบ้านตะเลีย
อ่าบ้านตะเลีย
โอ้
บ้านตะเลียบ้านแสนใต้แสนเหนือ
อืมอันเฮามาแต่ตาดสะแลนเหนือ
อ่า
อันนี้บ้านตาดสะแลนใต้ก็คือวิถีชีวิตเพิ่นก็คือเฮ็ดข้าวหน้าหน้าปีหน้าหน้าแซง
เออ นาปีเฮ็ดนาปีนาแซงกาแฟ
โอ้กาแฟ
มีกาแฟหมดเที่ยวนี้
กาแฟ
มีแต่ปลูกกาแฟ
เฮา กาแฟนี่เฮามาปลูกบ่
ปลูกก็
ปลูกในกลางบ้านจังซี่เลย
บ่ทั้งหมดที่ว่าดิน
หมายถึงว่ามันปลูกเนี่ยปลูกไว้ในข้างบ้านข้างเฮือนแล้วกันในไร่ในสวนก็มี
หมดเลย อ่าข้างบ้านเอานี่ให้มึงชวนนี่ปลูกให้มึงชวน
แบบมันเป็นราคาเนาะพ่อเนาะแบบว่าเฮาปลูกอยู่ไสก็ได้ว่าแต่มันบ่ตายเนาะ
เออ
ว่าแต่มีพื้นที่เนาะมันตายอยู่บ่
ตายแล้ว ตายกันยำดอกมันตาย
โอ้โอ้ขอบใจเด้อเฮาสิรอเฮาขอรอเบิ่งต้นกาแฟหน่อยเด้อพ่อเด้อ เบิ่งแน่ครับบรรยากาศเพิ่นน่ะ คือเอ่อ ต้นกะต้นกาแฟนี่มันสิอยู่แบบเพิ่นปลูกไว้ในข้างเฮือนข้างซ่านเลยเด้ทุกคน ต้นกาแฟนี่เอ่อต้นกาแฟนี่เพิ่นสิปลูกไว้เห็นบ่ ข้างเฮือนข้างซ่านเลยแล้วก็อ่าสามารถเอ่อเก็บทำเงินได้ปลูกในหัวในสวนก็ได้เพราะว่า มันต้นมันใหญ่น่ะแล้วก็เก็บมาแต่ละเทื่อนี่น่าสิได้หลายเนาะต้นสูงเห็นบ่ นี่เห็นบ่นี่ต้นกาแฟเพิ่นน่ะดอกสีขาวนี่ หล่นเต็มพื้นเลยมีต้นกาแฟได้นี่ ป๊าดโธ่ บรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นนี่เศรษฐกิจดีอีหลี มื้อนี้เพิ่นน่ะคุ้ยมีแต่ตัวอ้วนๆเห็นบ่ ป๊าดโธ่ บ้านตาดสะแลนใต้ครับทุกคน เห็นบ่เพิ่นน่ะ โอ้ เห็นบ่นี่ บรรยากาศตาดสแลน ไต่เนาะเด็กหน่อยเห็นเด็กหน่อยเห็นบ่มันเห็นกล่องมันแลนนี้เห็นบ่ โอ้ดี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 บรรยากาศ บ้านเพิ่นกะบรรยากาศแบบสุดยอดอะไร อ่าเห็นบ่ เฮือนซ่านลานแป้นกะกะพออยู่พอกินเนาะทุกคนเนาะเฮือนซ่านลานแป้นเพิ่นกับ กะเฮ็ดเวียกเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่แล้วกะเฮ็ดนาแซงเฮ็ดนาปีแล้วกะเฮ็ดสวนกาแฟเนาะ อ่าเห็นบ่เราตากแห้งแล้ว ตากจักมือจังแห้งเนาะอันนี้นะ
สามมือ
โอ้สามมือแห้งเนาะ ใครแน่แต่ว่า มันบ่ฝนเนาะ ฝนอยู่บ่เมื่อวานนี่
เออพุ่นเมื่อวาน
โอ้เมื่อวานนี่บ่ได้ตาก
เออ
โอ้ เบิ่งแน่นี่เขาเลาะเขาเลาะไปทางหลังบ้านเพิ่นนี่มีแต่ต้นกาแฟได้ เศรษฐกิจดีคือกันแถวนี่ เขาในปีนึงก็เฮ็ดได้หลายเป่าอยู่เนาะ
บ่ได้หลาย
บ่ได้หลายหน้าเฮาบ่หลายเนาะ
เออเลาะแต่ทางห้วยนั่น
โอ้หน้าก็มีแต่ข้างห้วยก็พ่อได้พ่อได้กินพ่อบ่ขาดเคินเนาะ
หาคืนนั่นแหละ
ขาดเคินอยู่เนาะเป็นบางปีบ่
ฮะ
หรือขาดเคินทุกปี
ปีเลย
โอ้ขาดเคินทุกปีเลยโอ้ยเนาะ
ขายกาแฟก็ชื่อข้าวกิน
อืมอืมบอกง่ายว่ากันยังไข่ที่ว่ามันปลูกกาแฟได้ อากาศมันเย็นแน่เนาะแถวนี้เนาะถ้าปลูกกาแฟบ่ได้นี่ มันต้นเขาเฮ็ดหลายบ่แถวนี้
บ่ได้หลาย
โอ้แต่ส่วนมากก็มีแต่กาแฟเนาะ เป็นอาชีพเสริมเพิ่นกับกาแฟแหละทุกคน เห็นบ่นี่ บรรยากาศบ้านบ้านตาดสแลนตาดสแลนใต้ ขึ้นไปก็เป็นตาดสแลนเหนือ อ่าช่วงนี้ก็เฮามาตอนค่ำๆนี่ก็สิเห็นวิถีชีวิตอ่าชาวบ้านเพิ่นเนาะกำลังเก็บเก็บข้าวเก็บน้ำเนาะเพราะว่าเพิ่นตากมาเบิดมื้อแล้วเนาะเพิ่นก็ต้องอ่าเก็บข้าวเก็บน้ำขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเนาะเอาไว้กินไว้อยากเนาะ เห็นบ่แล้วก็ซอยกันนะ พ่อแม่ลูกซอยกันเห็นบ่ โอ้ยดีดีดีครับดีดีแถวนี้เฮามาเห็นแถวนี้กะเฮาคิดเห็นบรรยากาศแบบนี้เฮาแบบ คิดเห็นบรรยากาศบ้านเฮาตั้งแต่น้อยๆเนาะแล่นเล่นตามซอกตามซอยแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเป็นวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายและก็บ่วุ่นวายปานใดเนาะสมัยตะกี้เนาะ เห็นบ่นี่ อ่า ไม้นี่เพิ่นก็เก็บไว้ในในตารางเฮือนแบบอย่างหลายเลยได้นี่แสดงว่า เพิ่นเฮ็ดสวนไร่นี่เอ่อไม้น้อยมันหลายเพิ่นเผาอะไรมันไหม้บ่เบิดเพิ่นก็เก็บมาเฮ็ดฟืนนึ่งข้าวนึ่งน้ำเอาไว้หุงหาอาหารเอาไว้หุงหาอันแนวกินแนวอยากเนาะทุกคนเนาะ อืมเนี่ยเห็นบ่แล้วพากันเอาข้าวขึ้นเฮือนขึ้นซ่านไว้ อ่า เฮาเห็นบรรยากาศแบบนี้สุดๆเลยครับบ้านตาดสแลนนี่เฮาเพิ่งมาเป็น มาเป็นเทื่อแรกได้ทุกคนเอ้ย เพิ่งมาเป็นเทื่อแรก กะเห็นบรรยากาศบรรยากาศ สุดๆเลยเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศ อืมบรรยากาศดีอีหลี น้ำกินนี่เฮาไปเอาอยู่ไสนี่ ฮะเอาอยู่ห้วยบ่ บ่ เอาอยู่ห้วยบ่โอ้เราบ่เราอายกล่องเราไปแล้วเราบ่บอกน้ำจักคำเลย แสดงว่าน้ำกินนี่เพิ่นไปเอาอยู่ห้วยเนาะอ้ายเนาะ
อืมขุดน้ำสาง
โอ้คุณน้ำสางไว้ มันไกลอยู่บ่เฮาจากยางไปเบิ่งเด้
อืมนี่
โอ้ลงไปนี่
ล่างเฮือนเฮานี่แหละ
โอ้เฮาขอเบิ่งเด้ออ้ายเด้อขอบใจเด้อ เบิ่งทุกคนน้ำสางนะเพิ่นใส่น้ำสางน้ำน้ำกินนี่เพิ่นใส่น้ำสางคือบ้านเฮาตะกี้เลยได้นี่ห่างจากหมู่บ้านบ่ไกลได้นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่นี่เพิ่นย่างมาแป๊บเดียวนี่ก็ฮอดนี่เห็นบ่นี่ นี่คือบ้านเพิ่นบ้านตาสแลนใต้เนาะ ย่างมาสักพักหนึงก็สิมีสิมี น้ำแล้วก็น้ำเต็มเกือบเต็มบ่อเลยเด้เพิ่นสิเอาไม้กอขึ้นเพิ่นสิมีไม้กอเห็นบ่ นี่เพิ่นสิมีไม้ตัวนี้ ไม้ตัวนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเป็นง้อเอาง้อนี่ น้ำนี่ใกล้ๆเลยนี่แล้วก็ตักขึ้นมาได้เลยโอ้โหสุดยอดครับแถวนี้นี่น้ำนาสิอุดมสมบูรณ์เนาะทุกคนเนาะ มึงเนี่ยสวนกาแฟนะ ทุกซอกทุกมุมของบ้านนี่นะมีต้นกาแฟทุกหม่องเลยแล้วก็ปลูกกันแบบยางยางลายเลยนะ ปลูกแบบยางล้วงลายเลยนะทุกคนนะ โอ้สุดยอดครับบรรยากาศบ้านนี่ ดีอีหลีน้ำกะ น้ำกะ ใกล้บ้านแล้วก็สามารถเอารถ เอารถจักรขับมา แล้วก็เอาตุกน้ำขึ้นใส่รถแล้วก็ ขับเมื่อไหวบ้านไว้เฮือนได้เลยถ้าบางคนบ่มีรถจักรคือว่าขี่ข้านเอารถจักรมาเพิ่นก็สิเอากระตุก ใส่น้ำเต็มๆแล้วก็หาบหรือว่าค้อนแบกเมื่อ
มือถืออันละมันมีอันว่าห้ามันจากที่ ปากปากปาก